เอาละครับกลับมาพบกับ Dragon Quest Tactics by NetNaruto ครับ กับการถ่ายทอดสดข่าวสารใหม่ล่าสุด ผมก็ไม่ได้ดูสดนะผม มากดดู YouTube เหมือนกันครับ แต่เราจะมาดู ทำการดูไปพร้อมกันแล้วก็ คอมเมนต์ไปพร้อมกันว่า ข่าวอะไร สิ่งที่ผมให้ความสำคัญคืออยากรู้ว่าอีเวนต์หน้าเป็น ภาคอะไร แต่ตอนเนี้ยเขาไล่มาถึงภาค 5 แล้ว ตามหลักมันก็น่าจะออกเป็นภาค 6 หรืออาจจะขั้นเป็นภาคเสริมแบบ Dragon Quest Monster อะไร แต่ตอนเนี้ย มาแล้วครับ มาละ มาดูครับ เสียงแบบนี้ เฮ้ยตัวซ้ายชุดบาบาร่าตัวขวาชุดเทลี่ Dragon Quest 6 ใช่เลย นี่แหละ ที่รอเอาละฮีโร่ฮัตสันครับ กล้ามโตๆแบบนี้ อาชีพนักสู้ rank S ฮัตสัน โอ้โหตอนเล่นภาคหลักครับมันตัวหลักผมเลยเนี่ยใช้ตั้งแต่มันได้ยันจบบอส เฮ้ย4บอส ของในภาค 6 ครับ มุโด ไอปลาจำชื่อไม่ได้ มีดาร์ก เบอัมกับอะไรนะ กับไอ้นกชื่ออะไรนะโอ้นี่เลยครับ เดธ ตามัวร่างคน นี่เดธตามัวร่างจอมมารนี่แหละผมต้องเก็บเพชรเพื่อตัวนี้เลยขอให้ไม่หลุดเลทโอ้โหมี3ร่าง เอาละครับ ฮีโร่ใครตรงกลางนี่บาบาร่าแน่นอนขวาเทลี่ครับแค่เงาก็รู้แล้วครับนี่ฮัตสันเมื่อกี้เห็นแล้ว แต่ตัวนี้ ทีละตัวครับฮีโร่มากัน3คนเลย ฮัตสันครับท่ามัด ต่อยทะลุแสง โอ้โหเห็นตัวเลขอะไรมันก็ 1,700 1,800 บ้าบอ ครับเทลี่นักดาบ ไม้ตาย วิ่งเคลือบดาบด้วยสายฟ้าแล้วฟ้าบูมอะไร1,700ทั้ง 4-5 ตัวแล้วเมื่อกี้ครับ บ้าบอ บาบาร่าครับจอมเวท เม ดันเต้ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้อะไร 3,500 ครับเห็นแวบๆ มันชื่อมาดันเต้หรือเมดันเต้นะผมถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากอ่านไม่ออกครับดูจากหนังสือการ์ตูนล้วนๆและใช้เซนส์ในการบรรยาย มาวันที่16เดือน7ครับขณะนี้วันที่11ครับ อีก5วันครับ <laughs> มี5วันนะ มาเมล มีคลื่นรบกวนด้วย เฮ้ย คุณเห็นเงาอะไรหรือเปล่า รักเดรอัม มันคือบอสลับของ บอสลับของ Dragon Quest 6 ครับซึ่ง โคตรยากที่อยู่ใต้ปราสาทวิหารดราม่า โอ้โหตอนนั้นเก็บเลเวลแบบ โอ้โห HP 1000 MP 8 Attack 470 Defense 326 ความเร็ว310เดินได้3ช่อง มาดูครับ เอ๊ะ status มันจะเพิ่มทุกอย่างครับดู Attack เพิ่ม Defense เพิ่มความเร็วเพิ่ม โอ้โห ตัวเลขมันจะโหดไปหรือเปล่า พระเจ้าแกนครอสหรือแกนครูด โอ้โห เห็นเลข 6,000 ไหมครับ <laughs> โหดร้ายมาก นี่ damage จากพันกว่าจะพุ่งไประดับ 2,000 3,000 ก็แย่นะเมื่อกี้พุ่งไป 6,000 เลยนะครับเนี่ย พระเจ้าจอร์จ ทีเนี้ย คุณจะบริหารเพชรยังไงล่ะ ต้องไปลุ้นแต้มพีเหรียญพีแล้วแบบ เปิดได้แล้วล่ะ อย่าได้เดตามมวยจอมมารอย่าได้ดาร์กเดอัม แต่ถ้าเพชรมีจำกัดเลือกได้นะครับ โอเคตัวสุดท้ายเมื่อกี้เลยครับ ดาร์กเดอัม ไปโหดร้ายและทารุณมากแต่ละท่าเมื่อกี้ อันนี้ข่าวเลยคนเล่นทวิตเตอร์นะครับเขาบอกว่าแจก30คนครับตั๋วฟรีเปิด100 ใบโอ้โหซึ่งเขาบอกโอกาสได้นี่น้อยมาก แล้วก็ขอจบการบรรยายสดแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ